กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กับครูทุกท่านนะคะ เจริญธรรมหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อเครือแก้วคุณวัฒนาชื่อทางธรรมดั่งสายฟ้าค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมประจำสวนป่านาบุญสามค่ะปัจจุบันศึกษาอริยปัญญาโทนะคะหลักสูตร7 ปีค่ะวันนี้จะขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะก็เพิ่งลงมาจากภูผานะคะได้รับใบประกาศนียบัตรโดยที่ไม่ทราบเรื่องมาก่อนนะคะเป็นเรื่องของความเซอร์ไพรส์จริงๆนะคะก็ยินดีเต็มใจนะคะ ให้อะไรก็รับค่ะ <laughs> อาจารย์ท่านมอบอะไรก็รับหมดค่ะอาจารย์ที่ทำอะไรก็ทำหมดค่ะแล้วก็อาจารย์สอนอะไรก็ทำสอนทำปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์นะคะก็ เมื่อ ช่วงค่ายสวนป่านาบุญเก้าที่ผ่านมาค่ะ24ถึง28นะคะก็ทีแรกยังนึกว่าเอ๊ะสงสัยเราจะไปได้ไหมนะตั้ง5 วันเนาะเสร็จแล้วก็คุยกับพี่วิจิตรพี่วิจิตรบอกว่าแก้ววันไหนจะไปอะเรียกด้วยนะไปเผื่อ ไปเก็บคลิป <laughs> ไปเก็บคลิปงานกันอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคงั้นเดี๋ยวก็จะลองอย่างเชิงพ่อบ้านดูก่อนว่าเอ๊ะเราจะไปวันไหนได้แล้วคราวนี้บังเอิญก็มีเมียค่ะเขาบอกว่าพี่แก้วมาวันไหนถ้าเกิดสมมติพี่แก้วมาเนี่ยจะให้พี่แก้วเนี่ยขึ้นโยคะด้วยเราก็นั่งนึกเอ๊ะถ้าขึ้นโยคะเอ้าดูแล้วจิตอาสาก็ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยแต่คนที่จะเป็นงานในเรื่องของการที่จะอธิบายในยา9 เม็ดอะที่จะขึ้นเวทีเนี่ยมองดูแล้วก็ไม่เยอะแต่คราวนี้พอมานั่งนึกเอ๊ะถ้ามันไม่เยอะถ้ามันไม่มีใครอะเราก็ยินดีที่จะอยู่ยาวเลยกะว่าอยู่24ยาวไปถึง28เลยแล้วค่อยกลับเพราะว่า27 28ยังไงพี่วิจิตรยังไงก็นัดกันอยู่แล้วว่าจะต้องมาเก็บคลิป ชาวค่ายอะค่ะว่าจะเก็บคลิปความประทับใจของชาวค่ายนะคะคราวนี้พอเรามานั่งนึกก็เมย์อย่าเพิ่งเอาพี่เป็น ตัวจริงแล้วกันเอาเป็นตัวสำรองก่อนแล้วกันแล้วถ้าเกิดสมมติมันมีพี่น้องคนอื่นมาเนี่ยก็ให้พี่น้องคนอื่นบำเพ็ญเพราะว่าเราอ่ะมันก็มีภารกิจเยอะนะหน้างานก็25 26วันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะเราก็ต้องไปสันติอโศกเราก็ต้องไปช่วยทางร้านแพทย์วิถีธรรมกับร้านพลังรักอาหารก็ต้องกระโดดไปอันนี้มันก็ ชั่งใจอะนะเราก็ชั่งใจเอ๊ะเอาไงดีเนาะไอ้ทางนี้ก็อยากไอ้นั้นทางนี้ก็อยากมันก็มีแต่มันเขาเรียกว่ามันทุกๆวินาทีอะเป็นวินาทีแห่งบุญจริงๆนะอยากจะไปเก็บงานอยากจะไปเก็บคืออยากทุกอย่างอะอยากมันใจมันอยากนะแต่ว่านั่งคิดเอ๊ะ ประมาณตัวเองอ่ะเอ๊ะอันไหนสำคัญอันไหนที่เราจะต้องอยู่อันไหนที่เราจะต้องไปอะไรเงี้ยแต่แล้วสุดท้ายพอมานั่งนึกเดี๋ยว25 26อ่ะพี่น้องกลุ่มทีมจวงพี่หมูอะไรเงี้ยทีมกองถ่ายเนี่ยโอ้มากันเยอะโอ้คิดว่าสงสัยสบายแล้ว เนี่ยได้เดี๋ยวเผลอๆให้แหม่มขึ้นโยคะก็ได้จวงก็ได้จะได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอางั้นเราถอยแล้วกันแต่แล้วก็พอถึงเวลาเราก็เอาพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนนะตามเหตุปัจจัยทุกๆเหตุปัจจัยอะค่ะก็ปรากฏว่าเราก็กลับเสร็จมา24วันค่ายใช่ไหมคะ มาช่วยกันจัดของอะไรเงี้ยแล้วตัวเองก็ได้เตรียมเรื่องของ ยึดฐานยึดนะคนยึดนะคนยึด คนช่างยึดฐานขยะ ก็ไปมองดูแล้วว่าเอ้ยตรงจุดที่เขาจะล้างพลาสติกมันไม่มีเนาะเราก็ไป ตั้งจุดตรงนั้นนะคะให้แล้วก็เขียนป้ายเลยค่ะนิดหน่อยแต่ว่าบังเอิญว่าชาวค่ายงวดนี้ค่ะชาวค่ายน้อยแล้วเรามองดูแล้วว่าพลาสติกมันคงไม่เยอะเราก็ล้างให้เป็นแบบอย่างแล้วก็แขวนไว้อะค่ะหามุมหาอะไรเงี้ยให้เป็นแขวนไว้แต่ว่าจังหวะมันไม่มีที่ให้เราจะไป present อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหน้างานมันก็หลายอย่างนะวิ่งไปตรงไหนก็มีแต่เรื่องงานที่จะต้องบำเพ็ญนะคะเราก็เลยต้องวางไอ้สิ่งที่เราจะต้องยึดฐานงานตรงเนี้ยเราก็วางแล้วก็ประสานกับน้องที่อยู่ประจำศูนย์นะคะอย่างประสานบอกน้องหมูถ้ามีพลาสติกเยอะเนี่ยพี่แก้วรวบรวมไว้แล้วมีประมาณ 5-6 ถุงใหญ่เนี่ยก็เดี๋ยวยังไงจะติดต่อประสานทางคุณแอสสวนพุทธชาตินะคะที่เขาจะเอาพลาสติกเราเนี่ยค่ะไปทำน้ำมันเดี๋ยวพี่แก้วก็ติดต่อเรียบร้อยแล้ว คุณแอสยังฝากถามมาเลยบอกว่าอาจารย์หมอเขียวมาไหมแล้วบอกว่ามาค่ะพี่แอสมาทางซูม พี่แอสมาหาได้ พี่แอสบอกถ้าอาจารย์มาเนี่ยพี่แอสก็จะมาขออนุญาตมากราบอาจารย์หมอแล้วบอกอ๋ออาจารย์มาทางซูมนะคะบังเอิญว่าพอติดต่อไปอีกทีหนึ่งเมื่อวานซืนนะคะ27 28เนี่ยแล้วก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่งชาวค่ายยังบอกว่าเอ๊ะวันก่อนเห็นมาอ๋อแล้วกลับไปเหรอแล้วนี่กลับมาใหม่เหรอบอกใช่ใช่บอกโอ้โหขยันจังบอกไม่ได้เรามันมีหน้างานให้บำเพ็ญเยอะแล้วก็มีความสุขนะที่ได้มาบำเพ็ญตรงนี้ค่ะก็ได้อานิสงส์นะคะจากพี่เล็กนะคะป้าเล็กมหาชัยอะค่ะ อนุเคราะห์ รถโดยสารตลอดเส้นทางนะคะแล้วก็อนุเคราะห์ทุกสิ่งอย่างนะคะที่ได้ช่วยกันร่วมบำเพ็ญด้วยกันเนี่ยค่ะคราวนี้จะบอกว่า สิ่งที่เราได้ในค่ายเนี่ยเราเห็นความประทับใจอ่ะพอดีเราไปสัมภาษณ์น้องใหม่อ่ะค่ะน้องใหม่ที่ ภาวนาทั้งภาวนาเป็นผู้คบคุ้นนะคะจิตอาสาภาวนาคบคุ้นแล้วก็จิตอาสาที่ภาวนาทางไลน์อะค่ะเราก็จะเห็นความ น่ารักอะแต่ละท่านอะได้ กว่าจะได้มาเป็นจิตอาสาและกว่าแต่ละคนที่จะเข้ามาเนี่ยคือทุกคนอะมีจิตที่เป็นพุทธะแล้วก็มีทุกคนคือมีสิ่งที่เขาต้องเรียกว่าเขามีของเก่ากันทั้งนั้นเลยอะถึงได้เข้ามา มารวมหมู่กับพวกเราเนี่ยได้เร็วโดยเฉพาะ ชาวค่ายออนไลน์อะค่ะอย่างพี่แอดอย่างพี่ปุ๋ยอย่างคุณวรเศรษฐ์อย่างเงี้ยค่ะเราเห็นความพอมาสัมภาษณ์แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหเรานี่บางเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าเราอายเลยนะเราแบบเห็นเขาภาคเพียรบำเพ็ญแล้วก็ มีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่า เราเป็นรุ่นพี่นะแต่เราต้องไม่ ให้อายรุ่นน้องอะ <laughs> ด้วยการเราจะต้องเพิ่มศีลมากมากขึ้นมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะคราวนี้ วันที่28ค่ะก็ ตอนค่ำอะค่ะก็ได้มอบหมาย ทางหมู่กลุ่มก็ได้มอบหมายให้แก้วขึ้นมาอ่านบททบทวนธรรมก็บังเอิญเราก็ตื่นตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็เดินมาที่ครัวก็กะว่า ยังไม่ได้ขึ้นมั้งหน้าที่เราน่าจะเป็นประมาณ 5:00 แล้วก็เลยเอางั้นเดี๋ยวเข้ามาครัวก่อนดูซิครัวมันน่าจะยุ่งนะวันนี้ดีวันนี้จะมีกิจกรรมตลาดด้วยแล้วเดี๋ยวจะต้องถ่ายคลิปอีกแล้วต้องไปช่วยป้าเล็กอีกจัดของอะไรเงี้ยเพราะว่าตลาดป้าเล็กตอนนี้ช่วงเช้าเนี่ยป้าเล็กน่าจะต้องอยู่คนเดียวแล้วล่ะตอนเนี้ยเราก็เลยงั้นเดี๋ยวจะมากระโดดช่วยทำกล้วยบวชชีไหมก็มองไปมองมาเอ้ยครัวมีหลายคนแล้วไม่เป็นไรเรากระโดดไปตรงป้าเล็กดีกว่าก็เลยไปตรงป้าเล็กป้าเล็กออกมาพอดีเลยอ่ะช่วยยกของยกโน้นยกนี้สักพักเดียวค่ะพี่นกขึ้นไปอ่านบททบทวนธรรมบนเวทีเราก็ตกใจตายแล้วเราพร่องนี่นา เลยก็เลยต้องวิ่งมาหน้าเวทีหน้าตาตื่นแล้วก็ขึ้นมาอ่านบททบทวนธรรมอะค่ะแต่คราวนี้พอตอนอ่านเนี่ยมันรู้สึกว่าโอ้ มันมีอะไรหลายๆหลายๆคำพูดในบททบทวนธรรมอะที่เราทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่ เราผ่านจุดต่างๆที่ในบททบทวนธรรมเนี่ย มาเป็นลำดับลำดับเลยนะ อย่างเช่นเนี่ยอย่างบทที่136อะค่ะ136อะที่เขาบอกชีวิตที่ลงตัวคือชีวิตที่มีแต่ความเสื่อม เนี่ยบางอย่างมันต้องลงตัวแล้วมันถึงเนี่ยถ้ามันลงตัวนี่มันเสื่อมเนาะแต่ชีวิตที่ไม่ลงตัวคือชีวิตที่มีแต่ความเจริญเราเห็นการทำงานของพี่น้องหลายๆท่านนะคะแล้วเราเห็นเลยว่ามันก็ไม่มีอะไรที่มันเบ็ดเสร็จนะมันไม่มีอะไรที่มันลงตัวอย่างที่ว่าจริงๆแล้วก็จุดที่ได้เนี่ยหลายๆหลายๆอันเนี่ยที่เราประทับใจเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยพอเรามาบำเพ็ญเนี่ยไอ้นี่ก็อยากทำไอ้นี่อยากช่วยไอ้นั่นก็อยากทำคือมันต้องทำหลายๆเรื่องอ่ะแล้วเราก็พะวงนะไอ้จะถ่ายคลิปกับพี่วิจิตรไอ้จะถ่ายตอนไหนไอ้จะพูดยังไงไอ้แล้วเราจะพูดคำนี้ไหมแล้วจะคือมันมีแต่เรื่องราวที่เราจะต้องให้เราได้ฝึกคิดตลอดเวลาแล้วก็แต่ตัวเองอ่ะเป็นคนที่ ไม่ต้องบอกว่าไม่ฉลาดในการใช้คำพูดอะค่ะบางคำพูดมันพูดไปว่าพี่วิจิก็บอกอ๋อใช้ไม่ได้ต้องอย่างนั้นตรงนี้อ๋อพี่แก้วนี่คือมันจะต้องมีเรื่องให้เราได้แบบ ต้องพูดใหม่พูดซ้ำอะเทคแล้วเทคอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้ มันก็ตรงไม่มันก็คือเหมือนกับคนขี้โลภนะโลภงานเนี่ยอยากจะทำงานในทุกๆจุดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบทนี้ค่ะ137เนี่ยเวลาชีวิตมีน้อยนักสั้นนักอย่าปล่อยเวลาชีวิตให้สูญเปล่าจงละบาปบำเพ็ญกุศลและยินดีพอใจเต็มใจสุขใจมีชีวิตชีวาในทุกเสี้ยววินาทีเพราะว่า ในความคิดตัวเองอ่ะคือทุกๆวินาทีเนี่ยมันเป็นวินาทีแห่งบุญจริงๆตามคำสอนของพระครูนะคะสมณะโพธิรักษ์อะค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้เราใจร้อนไปหรือเปล่าเราโลภหรือเปล่าอยากจะได้ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะแต่พอได้อ่านบททบทวนธรรม แล้วอะค่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้หลายๆบทที่ มันหลุดนะมันหลุดพ้นนะมันทำให้เรารู้สึกว่า บางทีเรายึดเรื่องนั้นเรื่องนี้ยึดหลายๆอย่างอยากให้คนได้ดีอยากให้คนจัดระเบียบอยากให้คนสะอาดอยากให้คนทำความดี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันยึดอะสายยึดอะเราเป็นสายยึดนะก็ ถ้ามันวางมันก็จะว่างไงเราก็เลยพอบรรยากาศที่ตอนเช้าตี 5 ตี 4:30เนาะ พออ่านไปอ่านไปมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันว่างมันว่างแล้วมันก็เบาอะค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่แก้ว ค่ะสาธุนะคะ อาจารย์ก็พูดอยู่เสมอนะคะว่าพวทนี่ไม่เคยตกงานนะคะมีแต่งานตกใส่ค่ะพี่แก้ว เราต้องรู้เพียรรู้พักกันเองนะคะแล้วก็ ประมาณแต่ของแต่ละท่านนะคะแต่ละท่านก็มีความสามารถแตกต่างกันเนาะก็สามารถที่จะทำได้ในหลายๆเรื่องแต่เราก็ต้องได้รู้ประมาณของแต่ละคนนะคะว่า ประมาณไหนนะคะก็อนุโมทนาค่ะที่มาแบ่งปันในวันนี้ค่ะเชิญพี่โสค่ะ
ก็เพราะเราจะคิดว่าทุกวินาทีเป็นวินาทีแห่งบุญ เพราะฉะนั้นบางครั้งในบางเวลาเราก็โลภนะน้องแก้ว เราอยากได้เราอยากทำทุกหน้าที่เลย เราอยากเอาไปหมดเลย แล้วมีอยู่ที่ ไม่ทราบใครแล้วที่ไม่สบายอ่ะอาจารย์ก็เลยบอก อาจารย์ก็เลยให้สัมมาบอกว่าอ้าวถ้าอยากจะตายเร็ว ก็จงโลภจงรับทุกอย่างที่เพื่อนให้มา จงทำทุกหน้าที่ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่าใครว่าต้องทำหรือไม่ต้องทำก็พิจารณาเอาเองถ้าอยากตายเร็วก็เอาไว้มันหมดทุกอย่าง
ค่ะ
นี่เป็นบาง
แต่ตัวเองไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะคะแต่รู้สึกว่าสนุกแล้วก็มันมีเรื่องแบบเหมือนกับตื่นเต้นตลอดเวลา <laughs> มันมีแต่เรื่องตื่นเต้นตลอดเวลาขนาดไปนี่ก็คือคุ้มนะไปทำตลาดด้วยนะคะไปทำคลิปตลาดด้วยตลาดวิถีธรรมอะค่ะก็สนุกสนานค่ะก็รู้สึกว่ามันอิ่มเอิบอิ่มเอิบนะมันเหมือนกับว่าแบตเตอรี่เรามันก็เต็มอะค่ะตั้งแต่ไม่ได้จัดค่ายมาตั้ง2 ปีกว่าใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ส่วนใหญ่ก็ถ่ายช่วงช่วยแต่พวกคลิปอะไรเงี้ยค่ะและในค่ายนี้ก็เพิ่งจะมาครั้งนี้เป็นค่ายแรกที่เราได้เปิดศูนย์เปิดค่ายอะค่ะมันก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันอันนี้ก็ต้องจำเป็นนะคะมันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องช่วยกันบำเพ็ญกับหมู่อะค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราแบบมีความรู้สึกว่าเวลาจัดค่ายนี่โอ้โหมันเหมือนเป็นช่วงที่เรา
เหินนะ
รอ เราก็จะแต่ละคนก็จะพยายามมุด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 กัน
ใช่ใช่ใช่ ก็ยังรู้สึกเกรงใจแฟนอยู่เหมือนกันก็ว่าเขาก็ต้องขับรถไปมาไปมาหลายรอบอยู่อะไรเงี้ย ค่ะ
ก็อนุโมทนากับน้องแก้วด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปไปที่อาวรเศรษฐ์นะคะ